สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เราจะมาเปิด โคนแคคตัสชื่อดังนะครับทั้งหมด8โคนเนาะที่บอย F มานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันบอย F มาโคนละ1หน่อนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เป็นอย่างไรบ้างซึ่งบอยก็บอกกับร้านค้าเข้าไปว่าขอหน่อที่แข็งแรงหน่อยนะเพราะว่าเรายังมือใหม่นะครับนี่เลยเขาก็ห่อมาอย่างดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะทุกคนว่ามีหน่อสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับอันแรก นะทุกคนนี่นะครับอันแรกอันที่1ก็คือเจ้าไนท์คราวนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเจ้าไนท์คราวเนี่ยเป็นอย่างใดเป็นจังใดนะครับ คือบอยอ่ะอยากจะมีหลายๆโคนเนาะคือพยายามจะ F โคนที่มันดังๆซึ่งตอนกว่าเราจะเพาะได้เยอะเนี่ยไม่รู้มันจะดังหรือเปล่าแต่บอยคิดว่ามันน่าจะเป็นโคนที่จะต้องการในตลาดนะครับก็เลย เอาเก็บไว้อย่างละโคนเนาะเดี๋ยวบอยอาจจะต้องกราฟถ้าอันไหนที่คิดว่ามันน่าจะ ลงดินเรียกรากไม่ได้นี่นะครับไนท์คาวนะครับทุกคน เป็นจังใดบ้าง ก็โอเคเนาะไนท์คาวนี่ไนท์คาวนะครับโอเคอันแรกคือ ไนท์คราวนะครับอันนี้นะ ไนท์คราวนะครับ ต่อไปอันที่สอง เป็นเจ้า Multicolor นะครับเรามาดูกัน Multicolor เป็นจังไดหัวใหญ่เหมือนจะหัวใหญ่อยู่นะอันนี้ Multicolor เลิศนะครับเลิศเจ้า Multicolor นะครับ นี่เจ้า Multicolor นะทุกคนหัวเป็นยังไงบ้าง หัวใหญ่น่าจะชำอันนี้น่าจะชำได้เนาะนี่ Multicolor นะทุกคนใช้ได้นะครับต่อไปหัวที่3นะครับเป็น เจ้า อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้เป็น อะไรวะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย จะเอานี้ไปก่อน <laughs> เจ้า อันนี้ KT10 นะครับเดี๋ยวบอยนึกก่อนเอาที่เราบอยจำได้ก่อน เขาเขียนตัวย่อมาแล้วก็งงทุกคนKT10 นะครับอันนี้หัวค่อนข้างเล็กเนาะ หน่อเด็ดสด เขาทำยาเร่งรากมาให้เราหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวบอยเอามาทาไว้ด้วย คือความจริงมันต้องทาแต่สดๆแล้วไง นี่นะครับทุกคน KT10 นะครับ ผ่านไป ต่อไปเป็น T3115 นะครับนี่นะครับ T3115 เป็นยังไงบ้างนะ นี่เจ้า T3115 โอเคเขาทา น่าจะทาน้ำยาเร่งรากมาให้เรียบร้อยแล้วแหละทุกคนเนาะเพราะว่าพวกเนี้ยเพราะเขาเป็นส่วนใหญ่เนาะถ้าไม่ทามันก็จะดูน่าเกลียดปะ ต่อไป หัวที่8นะครับโคนคริสต์มาสนะครับนี่คริสต์มาส เขาน่าจะมีแถมมาให้บอยแน่เลยเนี่ยบอยรู้สึกว่ามันเยอะกว่าปกติ <laughs> เยอะกว่าที่ F ไปโหคริสต์มาสใหญ่มากทุกคน คริสต์มาสสวยด้วยนะครับนี่เจ้าคริสต์มาสทุกคน นี่คือโคนคริสต์มาสนะครับ โอ้คริสต์มาสอันที่5นะ ต่อไปอันที่6เป็น SOS นะครับหรือว่า Sepia A นะครับ เจ้า Sepia A นี่แหละที่บอยอยากได้มากที่สุด Sepia A เขาบอกว่ามันชำหน่อยากมากเดี๋ยวบอยจะลองชำหน่อ นี่ครับ Sepia A นะครับ เลิศ ต่อไปอันที่7 Black Pearl นะครับ Black Pearl อันนี้ Black Pearl นี่ก็ดังนะทุกคนซึ่ง Black Pearl เนี่ยลายค่อนข้างจะสวยเนาะเป็นแบบม่วงๆอ่ะม่วงๆแดงๆนี่นะครับ Black Pearl นะครับ นี่ Black Pearl นะทุกคนเป็นยังไง Black Pearl โอเคเนาะแต่หัวเล็กไปหน่อยนะครับ ก็ อันนี้เป็น แถมนะครับแถม Night Cloud มาให้อ๋อเฮ้ยโอเคโอเคแถม Night Cloud มาให้ อันนี้แถม Night Cloud มาให้นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่แถมมาให้เนาะ Night Cloud เราได้2หัวนะครับอันนี้น่าจะเป็น Sepia B ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าในนี้ไม่มี Sepia B บอย F มาทั้ง Sepia A แล้วก็ Sepia B เนาะแสดงว่าเขาแถม Sepia A นี่ไงแถม Sepia A เอ้ย Sepia B มาให้นะครับ โอเค โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวบอยจะมาบอกนะว่านี่ครับแถม Sepia B นะครับอันนี้เป็น Sepia B เนาะไอ้ต้น Sepia B นะครับ และเขาก็แถม Sepia B มาให้1หน่ออ๋อ ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าซีเปียนี่แพงนะทุกคน คุ้มเขาใจดีมากเลยอะ โอเคมากเลยอะแถม Sepia B มาให้โอเคนะครับก็จะมี สรุปคร่าวๆนะครับที่บอย F มาก็จะมี Night Cloud นะครับ Night Cloud เจ้า Sepia A Sepia B นะครับ T3115 นะครับ Black Pearl นะครับ คริสต์มาสนะครับ KT10 แล้วก็ Multicolor นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยบอยจำได้ว่ารู้สึกจะประมาณเท่าไหร่2 3 4 5 6 7 8 8 โคนใหญ่ๆเนาะ8โคนดังๆที่แบบหลายๆคนชอบนะครับสิ่งที่บอยหวังมากที่สุดก็คือเจ้านี่เลยทุกคนก็คือ ซีเปียเอนะครับเดี๋ยวบอยต้องพยายาม บอยจะใช้ชำหน่อแล้วกันชำหน่อแต่ว่าเดี๋ยวบอยจะชำแบบระบบปิด เนาะ บอยคิดว่าน่าจะออกนะก็ประมาณนี้นะครับในการรีวิวในการเปิดกล่องนะครับเจ้า8โคนดังนะครับจากสวนแคคตัสชื่อดังนะทุกคนก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับวันนี้บอยก็ต้องขอลาไปก่อนแต่ก่อนจะลาไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับลาไปก่อนนะบ๊ายบาย